สวัสดีค่ะที่นี่จันสวยนะคะวันนี้นะคะมาแล้วค่ะสวยๆนะคะบอนสีนะคะวันนี้ที่นี่จันสวยยังอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ นี่มาเจอแล้วบอนสีเมืองเลยนะคะสวยมาก อยู่ที่ค่ายสีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะนี่ค่ะของน้องเขาสวยจริงๆค่ะ บอกเลยว่า ทุกคนเห็นแล้วจะต้องตะลึงนะคะสวยมาก ดูนะคะดูแต่ละใบนะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆ เป็นสวนบอนสีที่ใหญ่มากเลยนะคะอยู่ในค่ายทหารนะคะถ้าใครที่สนใจนะคะน้องเข้าขายในราคาหลักร้อยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวที่นี่จันสวยนะคะจะติดเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ชมแม่พันธุ์ไปก่อนช่วงนี้ชมแม่พันธุ์ไปก่อน เดี๋ยวมีนะคะเดี๋ยวมันมีมีแบ่งปันนะคะเยอะมาก ดูนะคะนี่ค่ะน้องเขามีหลายตู้ นี่ค่ะสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ชมก่อนนะคะชมภาพรวมไปก่อน บอกเลยว่าสวยมากน้องเขาเลี้ยงได้สวย คือแบบ เห็นแล้วสะดุดตาเลยอะ สวยค่ะถ้ายังไงนะคะ วันนี้นะคะน้องเขามีแบบแบ่งปันนะคะราคาหลักร้อยนะคะวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ที่นี่จันสวยนะคะยังไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ น้องเขาจะแบ่งปันนะคะให้ดูภาพรวมไปก่อน ค่ะ ตัวเด่นๆนี่คืออะไรคะน้องที่ที่น้องเลี้ยง แล้ว
อ๋อก็จะเป็น
คิดว่าตัวเองชอบที่สุด
ก็จะเป็นพวกไม้ด่างในตู้นี้ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะดูดูตู้นี้นะคะ
หลักต้นแม่มันอยู่ตู้นี้
นี่ค่ะ โอ้ มีแต่ตัวเด็ดๆเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะยอดมงกุฎนะคะดูนะคะดูกัดสีนะคะสวยมาก แล้วก็ อันนี้อะไรนะคะเนี่ย
มหาเทวี
ต้นนี้นะคะมหาเทวีใบใหญ่มากดูนะคะนี่ค่ะมหาเทวีนะคะ แล้วก็มาต้นนี้
ไม้
ต้นนี้ลูกไม้นะคะแต่บอกเลยว่าใบใหญ่จริงๆค่ะใบนี่มิดฝ่ามือเลยนะคะนี่ค่ะ
ไม้
ขอน้องเขาสัมผัสได้ <laughs> ต้นนี้อะไรนะคะที่ที่น้องบอกว่าหน้าดุดุ
รัตนมณีครับ
รัตนะวันนี้มีแบ่งปันนะคะรัตนมณีนะคะรัตนมณีมีแบ่งปันนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ
สายดุดุ
หน้าดุนะคะแต่สวย อันนั้นชายชนเนาะ
ครับ
ชายชนยอดฮิต
ใช่เห็นยอดฮิต
ของน้องเขาใหญ่มาก ดูนะคะแต่ละใบแต่ละต้นนะคะแต่ละกระถางนะคะสวยจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหใหญ่มาก
กาบพรสวงอันนี้เมืองหนองคาย
อันไหนพรสวงอันนี้ใช่ไหมคะ
พรสวง
เป็นบอนกาบใช่ไหม
ครับบอนกาบ
ต้นนี้นะคะพรสวงนะคะเป็นบอนกาบนะคะนี่ค่ะ
นี่จะเป็นเมืองหนองคาย
เมืองหนองคายค่ะเมืองหนองคายก็สวยมากเขาเด่นที่ลายนะคะเมืองหนองคาย
องค์หญิงทอฝันครับอันนี้เป็นทอฝันแผงสีขาว
ต้นนี้นะคะทอฝันแผงนะคะ โอ้แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้กาบ
ลูกไม้กาบนะคะบอกเลยว่าลายสวยจริงๆอันนี้ องค์หญิงทอฝันนะบอกเลยว่ากัดสีสวยมาก สวยจริงๆค่ะองค์หญิงทอฝันถ้าใครมีนะคะเลี้ยงให้สวยแบบนี้เลยนะคะ
ปกติมันมันมันจะป้ายไม่เยอะจะป้ายแค่นิดเดียวตอนนี้ป้ายเยอะ
โอ้โหเยอะป้ายเยอะจริงๆดูดูดูใบนี้ นี่ค่ะ โหสวยจริงๆเลยอะ่ะแล้วต้นนี้ล่ะคะเป็นบอนกาบ
ไอ้มุจลินครับมุจลินพญามุจลิน
อ๋อพญามุจรินนะคะต้นนี้นะคะ โหสวยมากเลยอะ่ะ ส่วนต้นนี้ น้องเขาบอกว่าเด็ดเลย น้องเขาจะเลี้ยงไว้ไปประกวดนะคะ นี่ค่ะ เป็นน่าจะเป็นลูกไม้เนาะ แล้วก็อันนี้
ก็เก็บ
เมืองเกาะเกร็ดนะคะนี่ค่ะสวยมาก
เมืองเก็บต้นนี้
เมืองเกาะเกร็ดคืออันนี้นี่ค่ะส่วนอันนั้น
อสงไขย
อสงไขยนะคะคนที่ตามหาสงไขยนะคะน้องเขามีนะคะ
เศรษเศรษฐีพันล้าน
ส่วนนี้ราคา หลักร้อยนะคะรอนะคะวันนี้นะคะ อันนี้
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนะคะดูนะคะ ดูกัดสีนะคะแต่ละใบนะคะบอกเลยว่าสมบูรณ์จริงๆและสวยด้วย โอ้โห อันนี้ราคาที่ใบใบชมพูชมพูอ่ะ
อ๋ออันนั้นหลวงพ่อพูนครับ
หลวงพ่อพูนนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อพูนสวยมาก โอ้โห สวยจริงๆค่ะที่สวนน้องเขานะคะ ค่ะนี่นะคะมาดูนะคะสวยๆนะคะอีกตู้หนึ่งนะคะเยอะจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คือ ที่นี่จันสวยนะคะอาจจะบอกชื่อไม่ทั่วถึงนะคะแต่บอกเลยว่าถ้าใครเห็นต้นไหนแล้วชอบนะคะทักมาที่น้องได้เลยเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะบอกเลยว่า เด็ดจริงๆสวยมากน้องเขารอทำจำนวนนะคะต้นนี้ชื่อเจ้าจอมจันทรานะคะนี่ค่ะชื่อ เจ้าจอมจันทรานะคะ ใบใหญ่มากน้องเขารอทำจำนวนนะคะ แต่มีคนออเดอร์มารอแล้วค่ะ บอกเลยว่าสวยมาก นี่ค่ะ
ก็เก็บ
โหเมืองเกาะเกร็ดนะคะ สวยจริงๆนะคะ เนี่ยดูดูนะคะดู โอ้โห
บ่อย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องเขาเลี้ยงได้สวยมาก ดูแล้ว
ชมพูทวีปนะ
สดชื่นเลยอะ่ะ ต้นไหนชมพูทวีป ต้นนี้ใช่ไหมนี่ค่ะ ชมพูทวีปนะคะ ดูนะคะ นี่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  สวยมากเลยอะ่ะ วันนี้มีแบ่งปันเยอะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูต้นแม่ก่อน นี่ค่ะ
บอลบ้างเลยเสือเกิน
หูใบใหญ่มาก อันนี้อะไรคะ อันนี้ชื่อ
ไหนครับเฮงเฮงเฮงครับ
ชื่อเฮงเฮงเฮงนะคะ ดูนะคะ ใบใหญ่มาก
เป็นไม้ด่างเนี่ยต้นต้นข้างล่างเนี่ยก็ใช่
นี่ค่ะ
เฮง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 เป็นด่าง
อ๋ออันนี้ด่างใช่ไหมเฮงเฮงเฮงแต่ด่างใช่ไหม นี่ค่ะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ วันนี้นะคะมานะคะ มาที่สวนน้องเขานะ ชื่อสวนนะคะ
สวนณัฐชยาบอนสี
สวนณัชยาบอนสีเมืองเลยนะคะ ค่ะ อยู่ที่ค่ายสี่สองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ถ้าใคร ผ่านมาหรือว่าสนใจนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
เกลือ
ค่ะ โห นี่นะคะพริกกับเกลือนะคะ มาแล้วค่ะพริกกับเกลือนี่สวยตลอด ทุกเทศกาลเลยนะคะ มาแรงเหมือนเดิมอยู่นะคะพริกกับเกลือคนที่มองหานะคะสวนนี้มีนะคะ ทักมาได้
หลวงราช
ส่วนอันนี้หลวงราชเสน่หานะคะทำไมใหญ่กว่าของเราเนี่ย <laughs> ของน้องทำไมเลี้ยงดีจัง โอ้โหหลวงราชเสน่หานะคะ บอกเลยว่ากัดสีได้สวย นี่ค่ะ หรือว่าเป็นที่อากาศฮะ
นี่หนุมานพับพา
หนุมานอมพระพรานะคะ ดูนะคะ ดูลายนะคะ ดูลายสวยมาก
อันนี้จะเป็นขัดสมาธิ
โอ้โห บอกเลยว่า สวยทุกต้นนะคะ สวยทุกต้น ใครสนใจต้นไหนนะคะ ทักราคาหลักร้อยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ ตัวนี้นะคะหนุมานขัดสมาธินะคะ ดูกัดสีกัดลายนะคะ ลายสวยจริงๆเลยค่ะ
หายไปหมดเลยเหลือต้นเดียวอย่างละต้น
หนุมานขัดสมาธิ นี่มีแต่สวยๆนะคะ บอกเลยว่า สวยมาก ค่ะ ส่วนตู้นี้นะคะ น้องเขาเก็บนะคะ ก็คือเก็บอย่างละสายพันธุ์นะคะ ต้นไหนที่เอ้เนี่ยน้องเขาจะมาเก็บสะสมไว้ทำเป็นตั้งแม่นะคะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าสวยจริงๆ ต้นนี้อะไรนะคะเนี่ยต้นนี้
เอ่ออะไรก่อน <laughs> อะไรนะ
เออเจ้าของสวนก็จำไม่หวานไม่ไหวมันเยอะมาก
เทวกรรมเทวกรรมรังรัก
ต้นนี้เทวกรรมรังรักนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ สวยมากดูลาย น้องเขาเก็บไว้เป็นตั้งแม่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงทักไว้นะคะทักไว้ที่ร้านน้องเขานะคะถ้าน้องเขาได้ ต้นเล็กมาแล้วนะคะน้องเขาก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะแต่บอกเลยว่าหลักร้อยค่ะที่นี่นะคะถูกมาก ตอนนี้เป็นบอนสีที่ว่าขาลงแต่น้องเขายังทำตลาดได้ดีอยู่
นี่พรพรเจ้าสัว
ต้นนี้นะคะพรเจ้าสัวนะคะ โอ้บอกเลยว่าสวยจริงๆสวยทุกต้นเลยอะ่ะ น้องเขาเก็บไว้ทำ ตั้งแม่นะคะนี่ค่ะ นี่นี่นี่สวย
นี่หนุมานประสานกายครับ
หนุมานประสานกายนะคะดูนะคะดูกัดสีนะคะ สวยมากเลยค่ะ
มานี่จะเป็นณเมืองนนท์
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์นะคะต้นนี้นะคะนี่ค่ะ โอ้โหดูกัดสี สวยมากเลยค่ะ
เป็นมงคลสยาม
มงคลสยามนะคะนี่ค่ะมีฮาร์ปด้วยนี่ แล้วก็อันนี้
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีนะคะถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะทักน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สวยทุกต้นนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะ นพเก้านะคะต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆด่วนนะคะทักด่วนนะคะนพเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่วนค่ะ
ก็จะมีรัตนมณีนะ ที่ว่าแม่ดุๆนะครับที่เราพาไปดู
อ่า ค่ะต้นนี้นะคะรัตนมณีนะคะราคา
หนึ่งร้อย
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ รัตนมณีนะคะหนึ่งร้อยบาททักด่วนนะคะเดี๋ยวเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
ก็จะมีสร้อยสังวาลนี่เป็นบอลเก่า
อันนี้เท่าไหร่คะ
ต้น ต้นละร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ส่วนต้นนี้นะคะสร้อยสังวานนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นบอนเก่านะคะนี่ค่ะทักด่วนนะคะสร้อยสังวานค่ะ
ไม่รวมส่ง
อันใช่
อันนี้นี่เด็กอ่ะ
อ่าทรัพย์เจริญเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะต้นนี้นะคะทรัพย์เจริญนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะทรัพย์เจริญราคานี้นะคะยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะราคาที่หน้าหน้าร้านถ้าใครมารับเองนะคะสามารถซื้อได้ในราคานี้ได้เลยนะคะ
จะมีทศกัณฐ์ด้วยนี่เยอะทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์เท่าไหร่
แปดสิบบาท
ค่ะส่วนต้นนี้นะคะทศกัณฐ์นะคะแปดสิบบาทนะคะยังไม่ยังไม่กัดสีนะคะแต่ก็ไปเลี้ยงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กัดสีแล้ว ทศกัณฐ์แปดสิบบาทนะคะทักด่วนมีเยอะนะคะทศกัณฐ์มีหลายต้น
อันนี้หลวงปู่สิทธิ์ เท่าไหร่นะ
ต้นนี้นะคะหลวงปู่สิทธิ์ค่ะ
ห้าร้อย
หลวงปู่สิทธิ์นะคะห้าร้อยนะคะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ค่ะราคายังไม่รวมค่าขนส่งนะคะถูกมากเลยค่ะ
ไม้ด่าง อันนี้ พระเก้าต้นโตไม้แยกหน่อ เอาไปสี่ร้อยก็พอ
สี่ร้อยนะ
ครับ
ส่วนต้นนี้นะคะนพเก้านะคะไม้แยกหน่อนะคะสี่ร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเศรษฐีพันล้านนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะเบบีนะคะถ้าใครสนใจนะคะทักด่วนนะคะเศรษฐีพันล้านสองร้อยห้าสิบค่ะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะใครสนใจต้นไหนทักด่วนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเมืองหนองคายนะคะสองร้อยบาทนะคะบอกเลยว่าเมืองหนองคายสวยนะคะลายเขาสวยนะคะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะกาบนางตะเคียนทองนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นบอนกาบนะคะแต่บอกเลยว่าสวยจริงๆลายเขาสวยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะพญาขอมนะคะสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะบอกเลยว่าเป็นต้นเล็กนะคะกำลังจะขึ้นสาวแล้วนะคะพญาขอมนะคะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นเล็กนะคะต้นเล็กเขาจะเป็นสีเขียวนะคะพอเขากัดสีนะคะเขาจะออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นแม่เลยนะคะนี่ค่ะลายเขาสวยมากนี่นะคะ
ต้นแม่เขาเลย
ค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะราคา เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ราคาร้อยห้าสิบนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะพริกกับเกลือนะคะบอกเลยว่าสวยนะคะนี่ค่ะกำลังจะขึ้นสาวนะคะ เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาท
พริกกับเกลือร้อยห้าสิบนะคะโอ้โหราคานะคะถ้าใครสนใจพริกกับเกลือนะคะทักด่วนนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะศิลานักปราชญ์นะคะแยกหน่อนะคะสามร้อยบาทนะคะทักด่วนนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะ ขึ้นเป็นตั้งแม่ได้เลยเนี่ยเลี้ยงเป็นตั้งแม่ได้เลยศิลานักปราชญ์นะคะสามร้อยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะลูกไม้นะคะบอกเลยว่าสวยนะคะเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะสามร้อยบาทเองนะคะทักด่วนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะลูกไม้นะคะใบสีชมพูเลยนะคะชมพูทั้งใบเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะลูกไม้นะคะต้นใหญ่แล้วนะคะ ตั้งแม่ได้เลยนะคะเนี่ยลูกไม้สวยมากค่ะ ค่ะต้นนี้นะคะนำโชคนะคะต้นเล็กนะคะต้นเล็กสามร้อยบาทนะคะดูนะคะนี่คือต้นแม่นะคะ นำโชคนะคะบอกเลยกัดสีสวยมากนี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะบอกเลยส่วนนี้ราคาหลักร้อยนะคะถูกมากๆค่ะทักด่วนเลยนะคะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะอสงไขยนะคะเบบีนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะดูต้นแม่นะคะนี่ค่ะนี่อสงไขยนะคะ ตอนนั้นนะคะต้องมีหลักหมื่นนะคะถึงจะได้อสงไขยนะตอนนี้นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะ ทักด่วนเลยนะคะนี่ค่ะอสงไขยนะคะ ทักด่วนนะคะ ค่ะที่น้องเขาทำจำนวนไว้นะคะเยอะนะคะถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะที่เรารีวิวผ่านไปนะคะทักน้องเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ นี่นะคะสวยมากถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะราคาที่เรารีวิวไปนะคะยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะเป็นราคาหน้าร้านเลยค่ะถ้าใครสะดวกที่จะเข้ามาซื้อนะคะ อยู่ที่ค่ายสีสองรักนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ที่นี่นะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะสวนน้องชื่อสวน
นัชยาบอนสีเมืองเลย
ณัชยา
ครับสวนนัชยาบอนสีเมืองเลย
ค่ะที่สวนณัชยาบอนสีเมืองเลยนะคะนี่ค่ะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ
ชื่อชื่อเฟซก็ชื่อนี่แหละ
ชื่อเฟซก็ชื่อนี้นะคะณัชยาบอนสีเมืองเลยนะคะทักมาได้เลยนะคะเบอร์โทรแล้วคะ
ศูนย์เก้าสอง
เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สอง
หกสองเก้า
หก สอง เก้า
สามสี่สี่แปด
สาม สี่ สี่ แปดนะคะทักได้นะคะสนใจต้นไหนนะคะ ทักมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่นี่จันสวยนะคะพามาชมบอนสีสวยๆของน้องนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรเราจะติดไว้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็น้องเขาจัดส่งทั่วประเทศนะคะถ้ายังไงนะคะฝากช่องที่นี่จันสวยด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ